ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พ่อมดคำนวณวิเคราะห์โอกาสคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกทุกทีม ว่ากันด้วยสถิติและข้อมูล พ่อมดแห่งการคำนวณวิเคราะห์โอกาสคว้าแชมป์ของแต่ละทีมในถ้วยแชมเปี้ยนลีกชูบาเยิร์นมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุด เน็ตซินเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลก ชาวอเมริกันและเจ้าของบล็อกไฟ38นำข้อมูลมาประมวลผลเพื่อหาทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020-2021 หลังจากที่เตะรอบแบ่งกลุ่มกันไปแล้ว 3 นัด ผลวิเคราะห์ของซินเวอร์ซึ่งได้รับฉายาว่าพ่อมดแห่งการคำนวณ ออกมาว่าบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดที่ 26% ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ 17% ผลการวิเคราะห์ถ้วยแชมเปี้ยนลีก อันดับ 1 บาเยิร์นมิวนิก 26% อันดับ 2 แมนซิตี้ 17% อันดับ 3 บาร์เซโลนา 10% อันดับ 4 ลิเวอร์พูล 7% อันดับ 5 ดอร์ทมุนด์ 6% อันดับ 6 เรอัลมาดริด 5% อันดับ 7 เปแอสเช เชลซีและแอตเลติโกมาดริด 4% อันดับ 10 ไลป์ซิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3% เท่ากัน อันดับ 12 อินเตอร์มิลาน 2% เท่ากันกับยูเวนตุสและเซบียา แข้งหงแดงติด 6 คนทีมยอดเยี่ยมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุด นักเตะลิเวอร์พูลพาเหรดติดทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำสัปดาห์ที่ 3 หลังทำผลงานสุดยอด บุกต้อนอาตาลันตา 5-0 หงแดงคว้าชัยชนะ 3 นัดรวดด้วยการบุกทุบอาตาลันตา 5-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้มี 9 คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ขณะที่อาแจ็กซ์และอาตาลันตามีเพียง 4 คะแนน ด้วยฟอร์มอันสุดยอดทำให้มีผู้เล่นติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์มากถึง 6 คน ประกอบด้วยซาดิโอ มาเน่ ดีโอโก้ โชตา โมฮาเหม็ด ซาลาห์ โจ โกเมซ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และอาลีสซง เบ็คเกอร์ ขณะที่อีก 5 คนเป็นผู้เล่นจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคที่ช่วยกันบุกขยี้ชัคตาโดเนต 6-0 จำนวน 3 คนคืออเล็กซานเพลอา ลาสตินเดน และรามี่เบนไซเบนี ส่วนติโมแวร์เนอร์กองหน้าเชลซีที่ซัด 2 จุดโทษพาทีมชนะแรนส์ 3-0 และเฮซุสโคโรนาของปอร์โตเป็น 2 ผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้เล่นลิเวอร์พูลกับกลัดบัคที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำนัดล่าสุด ซาลาห์พูดถึงการทำสถิติเทียบเท่าเจอราร์ดผมภาคภูมิใจมากๆ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ภาคภูมิใจอย่างยิ่งหลังทำสถิติทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเทียบเท่ากับสถิติเดิม 21 ประตูของสตีเวนเจอราร์ดในเกมชนะอาตาลันตา 5-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แน่นอนว่าผมมีความสุขมากๆทำตัวเลขได้สูงที่สุด สตีเวนเจอราร์ดเป็นตำนานของสโมสร นั่นคือเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมาก เขากล่าวหลังจบเกม แต่อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีม ซึ่งผมมีความสุขมากที่ทำประตูช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะ นั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุด เมื่อถามเกี่ยวกับความคาดหวังในการชูถ้วยยูโรเปียนคัพอีกครั้ง ซาลาห์กล่าวเสริมว่า มันยากมาก ผมไม่อยากจะใส่ความกดดันกลับมาที่เรา แต่ผมคิดว่าเรากำลังทำได้ดีในพรีเมียร์ลีกและเราทำได้ดีในแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลในฐานะทีมเราต้องต่อสู้เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคืองานของเรานั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องกดดันตัวเอง ผมแน่ใจว่าเราจะต้องต่อสู้ในแต่ละรายการในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน เราต้องการชนะทุกรายการและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะทำได้ อลิสซอนพูดถึงชัยชนะเหนืออาตาลันตาคลีนชีตอลิสซอน เบ็คเกอร์พอใจกับฟอร์มโดยรวมในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาตาลันตา 5-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับทีมและสำหรับผมเจ้าของเสื้อเบอร์หนึ่งกล่าวกับ liverpoolfc.com เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการมีส่วนสำคัญในการเก็บ3แต้มจากเกมนัดนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เราเล่นได้แย่แต่เราเจอเกมยากๆที่เราต้องเจอกับคู่แข่งหินหินซึ่งทำให้งานของเราในสนามมันยากจริงๆแต่ค่ำคืนนี้มันไม่ได้แตกต่างแต่จากวิธีการเล่นของเรามันเป็นวิธีการที่ดีกว่า จากการที่พวกเขาจะพยายามตั้งรับในการเจอกับเรา เรามีพื้นที่มากขึ้นในสนามเพราะว่าเราทำงานหนักขึ้นในการสร้างพื้นที่และเรานิ่งพอที่จะเก็บบอลในการเตรียมพร้อมกับสถานการณ์แน่นอนว่าเมื่อเรามีโอกาสในแดนหน้าเราทำได้หลายประตูและหลังจากนั้นเราเก็บคลีนชีตและนั่นคือเป้าหมายที่นี่ของเรานั่นคือ3แต้มและคลีนชีต และนี่คืออีกหลากหลายประเด็นที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกม รีส วิลเลียมส์ทำได้ดีในการเป็นตัวจริงในแชมเปี้ยนลีกเกมแรก 2-3 วันหลังจากที่นาธาเนียล ฟิลิปได้ Man of the Match ในเกมกับเวสต์แฮม ทุกๆคนในทีมพยายามช่วยเหลือทีมกันคนละนิดคนละหน่อย อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เราไม่ใช่ทีมของนักเตะคนเดียวสัปดาห์ก่อนๆเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะว่าเราเสียนักเตะสำคัญสำคัญหลายคนในทีมของเราแต่ตอนนี้เราได้หลายคนกลับมาเจอเอลอยู่ที่นี่เช่นกันและเขาเป็นนักเตะที่เราต้องการในสนามเราต้องการให้ทุกคนฟิตนาบีกำลังกลับมาเช่นกันผมบอกเขาว่าหมดเวลาพักร้อนของนายแล้วนาบี มันดีที่ได้เด็กๆกลับมาลีสก็เป็นเด็กที่เก่งมากเขามักจะขอให้ผมสั่งเขาและพูดคุยกับเขาในสนามซึ่งเขาถ่อมตัวมากเขาทำงานหนักและนี่ช่วยเขาได้เป็นอย่างมาก แนทผมมีความสุขจริงๆกับวิธีการเล่นของเขาเมื่อวันเสาร์มันยากกว่าสำหรับเขาเพราะว่าเขาไม่ลงสนามมานาน การกลับมาจากการบาดเจ็บเขาเตรียมพร้อมในส่วนของสภาพจิตใจและผมคิดว่าเขาไม่ได้เพียงรอคอยโอกาสเขาคว้ามันอย่างเต็มที่และทำได้ดีจริงๆและผมมีความสุขกับเขาจริงๆมีความสุขกับทีมด้วยสิ่งที่เราต้องทำต่อหน้าเราตอนนี้เรามีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในตอนนี้แต่ผมมีความสุขจริงๆกับสิ่งที่เรากำลังทำในสนาม 9 แต้มจาก 3 เกมและการนำจ่าฝูงกลุ่มดีแบบสบายๆมันรู้สึกว่าทีมกำลังเข้าฝักในตอนนี้หรือไม่เป็นเรื่องที่ดีที่ได้นำจ่าฝูงของกลุ่มแต่เรายังคงต้องคิดไปทีละนัดและเราไม่คิดไกลกว่านั้นตอนนี้เราคิดถึงความท้าทายต่อไปของเราคืนนี้เป็นเกมกับอาตาลันตาพวกเขาเป็นทีมที่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้และเราทำงานหนักเพื่อให้ได้สกอร์นี้จากโอกาสที่เราสร้างขึ้นการได้9แต้มเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรา รีส วิลเลียมได้ลงไปเติมเต็มความฝันในการเล่นทีมชุดใหญ่กับลิเวอร์พูลหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการลงตัวจริงเกมแรกในแชมเปี้ยนลีกให้กับสโมสรในเกมถล่มอาตาลันตา 5-0 และนี่คือสิ่งที่นักเตะวัย 19 ปีพูดคุยกับ liverpoolfc.com หลังชัยชนะในแบกาโมในวันอังคารที่ผ่านมา รีสขอแสดงความยินดีด้วยมันเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณใช่หรือไม่ ใช่จนถึงตอนนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะยังมีอีกมากมายตามมามันคงยากจะดีกว่าชัยชนะในเกมเยือนอาตาลันตา 5-0 ซึ่งผมดีใจมากจริงๆคุณเล่าให้เราฟังได้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นในค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ของคุณผมเพิ่งรู้ตัวเมื่อวันอังคารหลังมีการยืนยันซึ่งผมพยายามจะวางตัวอยู่ในโซนตลอดทั้งวันและขอบคุณที่ผมทำได้และมันให้ผลลัพธ์ที่ดีออกมา ผู้จัดการทีมพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าคุณไม่ใช่คนที่ขี้กังวลคุณหลับสบายและทุกอย่างเป็นไปตามนั้นหรือไม่ผมพยายามจะนอนพักตอนที่เรามีเวลา 2-3 ชั่วโมงก่อนเกมและมันเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นกับผมซึ่งผมพยายามจะปล่อยตัวสบายๆและดูวิดีโอนิดหน่อยผมมักจะมีความตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยแต่ผมคิดว่าผมรับมือกับมันได้ค่อนข้างดี นี่คือการแสดงความคลั่งไคล้และฟอร์มการเล่นที่กระหายที่เราไม่เห็นจากทีมลิเวอร์พูลมาสักระยะเรามีจุดที่ต้องพิสูจน์ตัวเองทีมชุดนี้ทำประตูมากมายในบ้านดังนั้นเรารู้ว่ามันจะเป็นความท้าทายในการหยุดพวกเขาแต่เพื่อนๆในแดนหน้าสมควรได้รับคำชมเช่นกันทุกๆครั้งที่เราขึ้นเกมรุกดูเหมือนว่าเราจะทำประตูได้แต่ผมโจ อาลี แบ็กโฟรวมถึงทั้งทีมพยายามช่วยเหลือกันและคอยหยุดยั้งพวกเขาความตั้งใจก่อนเกมคืออะไรหรือแค่พยายามทำเรื่องต่างๆให้ง่ายตามความเห็นของคุณเรารู้ว่าเราต้องตั้งรับให้ดีตลอดทั้งเกมและเรารู้ว่าพวกเขาจะตั้งรับด้วยแผงหลัง3ตัวในการเจอตัวรุก3ตัวของเราซึ่งมันจะเป็นเกมที่แลกหมัดกันตลอดเวลาแต่ผมคิดว่าเราคุมเกมได้เป็นส่วนใหญ่และทุกครั้งที่เราขึ้นเกมรุกดูเหมือนว่าเราจะยิงได้ต้องให้เครดิตเดียโก้เขาทำได้3ประตูซึ่งคุณคงไม่เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ ในแง่จุดที่อยู่ในตอนนี้คุณวางแผนจะคุมสถานการณ์ในกลุ่มซึ่งชัยชนะ3นัดรวดทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากในการผ่านเข้ารอบเป้าหมายตอนนี้คือชนะ6จากทั้ง6นัดและเราเก็บคลีนชีตจากเกมทั้งหมดดังนั้นหวังว่าเราจะได้จากอีก3เกมมันจะเป็นโบนัสอย่างแท้จริงและหวังว่าจะกระตุ้นเราในการเล่นรอบน็อกเอาท์ จากที่เคยพูดคุยกับคุณเมื่อ1ปีก่อนคุณพูดว่าคุณได้ดูเฟอร์กิล ฟานไดค์อย่างใกล้ชิดแค่ไหนตอนนี้คุณเข้ามาและอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยแทนที่เขาในสถานการณ์ที่คุณเคยฝันถึงมาเมื่อ1ปีก่อนหรือไม่ใช่ผมหวังว่าจะได้โอกาสแต่ผมไม่หวังว่ามันจะดีอย่างนี้ผมมีความสุขที่เจ้านายไว้วางใจในตัวผมและหวังจะพยายามตอบแทนความเชื่อมั่นของเขาด้วยฟอร์มการเล่นและค่ำคืนแบบนี้ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้รับโอกาสต่อไปและทำให้ทุกคนภาคภูมิใจต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะทำให้มันยากสำหรับผู้จัดการทีมที่จะตัดชื่อคุณออก นั่นคือเป้าหมายต่อไปใช่หรือไม่ ผมอยากจะเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ในทีมชุดนี้ นี่คือทีมที่ยอดเยี่ยมกับนักเตะชั้นยอด ผมรู้ว่ามันจะยาก แต่ผมตั้งใจจะพยายามทำงานหนักต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะโชว์ฟอร์มออกมาได้เมื่อผมได้รับโอกาส สรุปข่าวซื้อขายนักเตะ 1 Official เปเป้อยู่โยงปอโต เปเป้ปรากำลังวัย 37 ปีชาวโปรตุเกสจะลดปากกาในสัญญาฉบับใหม่กับปอโต้อย่างเป็นทางการไปจนถึงปี 2023 โดยเปเป้จะมีอายุ 40 ปีเมื่อสัญญาฉบับดังกล่าวกับปอโต้สิ้นสุดลง 2 Official True Bangkok เปิดตัวทชตะวันศรีปาน True Bangkok United สโมสรในศึกไทยลีกเปิดตัวทชตะวันศรีปานตำนานดาวเตะทีมชาติไทยและอดีตทีมงานโค้ชทัพช้างศึกภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการหลังทัพแข้งเทพแยกทางกับมาโน่โพกิ้ง 3 ข่าวฟุตบอลยุโรปผู้บริหารเสือเหลืองยันฮาแลนด์ไร้ค่าฉีกสัญญา ฮานโจคิมวัตเก้ประธานบริหารของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้สัมภาษณ์ผ่านบิลสื่อในเยอรมนีว่า ไม่ได้มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าวันคิดทีมชาตินอร์เวย์วัย 20 ปีแต่อย่างใดหลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวหนาหูกับบิ๊กทีมทั่วยุโรปรวมไปถึงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 ข่าวฟุตบอลยุโรปรุมเมนิเก้หวังอาลาบาอยู่โยงเสือใต้ ข่าวไฮลุมเมนิเก้ผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกเปิดอกกับบิลสื่อในเยอรมนีว่าเขาหวังที่จะให้ดาวิดอาลาบาแข้งสารพัดประโยชน์วัย 28 ปีทีมชาติออสเตรียค้าแข้งอยู่กับพลพรรคเสือใต้ต่อไปแต่ยังชี้ว่าการตัดสินใจในประเด็นดังกล่าวอยู่ที่ตัวนักเตะเท่านั้นทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของอาลาบากับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้และยังไม่มีความคืบหน้าในการจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดท่ามกลางการจับตาของทั้งเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูล 5 ข่าวฟุตบอลยุโรปบาร์ซ่าเล็งเอ็นดอมเบเล่ฟาบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสกายอิตาเลียรายงานว่าบาร์เซโลนาพิจารณาที่จะเดินหน้าคว้าตัวตองกีเอ็นดอมเบเล่มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีสังกัดท็อตแนมฮอสเปอร์ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ 6 ข่าวฟุตบอลยุโรปราชันชุดขาวตั้งโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่รามอสรายงานจาก ESPN ระบุว่าเรอัลมาดริดได้ตั้งโต๊ะเจรจายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซร์คิโอ รามอสปรากำลังทีมชาติสเปนวัย 34 ปีเป็นที่เรียบร้อยโดยแหล่งข่าวของพวกเขาระบุว่าแนวโน้มในการเจรจาดังกล่าวเป็นไปได้ด้วยดีและคาดว่ารามอสหวังที่จะรับข้อเสนอยาวไปจนถึงปี 2024 7. ข่าวลิเวอร์พูลปูดค่าตัวอาลาบาที่หงแดงอาจต้องจ่าย ฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ตั้งค่าตัวเดวิดอาลาบาดาวเตะวัย 28 ปีไว้ที่ราว 30 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ 2021 8 ข่าวลิเวอร์พูล อดีตเด็กปั้นหงแดงซบทีมเบลเยียม จอห์น ฟลานิแกน อดีตฟูลแบ็กลูกหม้อลิเวอร์พูลวัย 27 ปี บรรลุข้อตกลงซบตักชาเลรอยในลีกเบลเยียมอย่างเป็นทางการ แบบฟรีเอเย่นต์หลังเจ้าตัวแยกทางกับเรนเจอร์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา 9 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผอ.ยูเวนตุสให้ท่าดีลป็อกบา ฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการยูเวนตุสให้สัมภาษณ์ชื่นชมพอป็อกบามิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นแข้งที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม แต่ปัดที่จะพูดถึงประเด็นการคว้าตัวป็อกบามาร่วมทัพในอนาคตอันใกล้นี้ 10 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปูดผีพลาดดีลมุสซาดิอาบีปีกห้างขายยา รายงานจากบิลสื่อในเยอรมนีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พลาดการคว้าตัวมุสซาดิอาบีตัวรุกริมเส้นชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปี สังกัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังพวกเขาปฏิเสธที่จะจ่ายค่าตัวมูลค่า 45 ล้านปอนด์อย่างที่ทัพห้างขายยาตั้งเอาไว้ ก่อนที่พลพรรคปีศาจแดงจะเบนเข็มไปซิลอามัดดิอาโลแทนที่ 11 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโซชาขึ้นแท่นเต็งหนึ่งโดนเด้ง รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเปิดเผยว่าโอเลกุน่าโซชานายปีศาจแดงกลายเป็นเต็งหนึ่งในลิสต์ผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งเป็นรายแรก โดยเมาริโซ โปเชตติโน มาซิมิโน อัลเลกรี และยูเลียน นาเกลมัน เป็น3โผตัวเต็งแทนที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ตามลำดับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ